สิบวีค รกเกาะต่ำ กับน้องอยู่ท่าขวางอันตรายแค่ไหนคะ อธิบายก่อนนะคะ เอ่อเรื่องรกเกาะต่ำนะคะรกเกาะต่ำเนี่ยมีหลายระดับนะคะหนึ่งคือเป็นเกาะต่ำแค่ชายรกนะคะอยู่อยู่เอ่อเลยขอบขึ้นมาเล็กน้อยนะคะสองคือชายรกอยู่ชิดขอบสามคือชายรกปิดปากมดลูกบางส่วนนะคะสี่คือรกปิดปากมดลูกทั้งหมดนะคะ แนวโน้มนะคะอันตรายหรือไม่อันตรายเนี่ย พิจารณาจากอะไรบ้างนะคะหนึ่งคือ ชายรกค่ะตำแหน่งชายรกเนี่ยอยู่แบบไหนนะคะถ้าปิดปากมดลูกทั้งหมดนะคะโดยเฉพาะถ้าปิดมาอ้อมมาข้างหน้าด้วยหรือว่าอ้อมหลังคือปิดมิดเลยอย่างเงี้ยนะคะโอกาสที่รกจะขยับขึ้นนะคะจริงๆรกอ่ะไม่ได้ขยับขึ้นนะคะเขายังเกาะอยู่ที่เดิมแต่พอมดลูกมันใหญ่ขึ้นก็คือจากการที่น้องอ่ะตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยส่วนของมดลูกส่วนล่างนะคะจะโดนดึงยืดขยายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการยืดรกนะคะให้ให้ขยับขึ้นไปข้างบนนะคะโดยโดยทางกายภาพเนาะเพราะฉะนั้นรกที่ เกาะชายรกอยู่ห่างขอบปากมดลูกนิดหน่อยนะคะหรือว่าอยู่ชิดขอบปากมดลูกเนี่ยมักจะขยับขึ้นได้นะคะในไตรมาสที่สามซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะต้องตรวจติดตามอัลตราซาวด์อีกครั้งนะคะในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบหก สัปดาห์ว่ารกขยับขึ้นหรือยังนะคะแต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้าปิดหมดเลยนะคะปิดหมดเลยโอกาสที่จะขยับขึ้นมีไหมมีแต่น้อยนะคะร่วมกับว่าท่าของน้องนะคะถ้าน้องเป็นท่าขวางท่าก้นอย่างเงี้ยให้คิดไว้ว่ารกเกาะต่ำพวกเนี้ยมันมีนัยสำคัญเพราะน้องอ่ะจะไม่สามารถกลับหัวได้นะคะโดยเฉพาะถ้า ในไตรมาสหลังๆแล้วนะคะ เอ่อถ้าเป็นรกเกาะต่ำ จริงๆคือตอนสามสิบสองสัปดาห์แล้วยังต่ำห้ามคลอดเองนะคะต้องผ่าคลอดเท่านั้นเพราะว่าถ้าปากมดลูกเปิดเมื่อไหร่เนื้อรกจะมีการฉีกขาดทำให้ตกเลือดเสียเลือดมากหรือว่าถ้ามีมดลูกหดรัดตัวแล้วปากมดลูกเริ่มเปิดสัญญาณแรกก็คือจะมีเลือดออก นะคะโดยที่อาจจะไม่มีอาการเจ็บเลยก็ได้เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีเลือดออกนะคะ ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีเพราะว่าเลือดที่ออกเป็นเลือดของคุณแม่ถ้าคุณแม่เสียเลือดมากๆจะช็อกถ้าช็อกแล้วลูกก็จะเสียด้วยนะคะ